โอเคครับคุณนพครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับก็คุณนพแนะนำตัวนิดนึงครับผม
ครับสวัสดีครับผมคุณครูนพรัตน์รัตนวิชัยนะครับคุณครูชำนาญการกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยโรงเรียนทวีธาภิเศกครับผม ครับในโครงการกิจกรรมค่ายแก้ววรรณกรรมนะครับโรงเรียนทวีธาภิเษกได้ดำเนินการในการจัดกิจกรรมนี้นะครับปีแรกก็คือปี 2561 นะครับเป็นปีแรกที่มีการจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาจุดประสงค์ในการจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาก็เพื่อที่จะ ส่งเสริมและพัฒนาทักษะความสามารถของนักเรียนนะครับในเรื่องของการเขียนบทร้อยกรองให้เป็นที่ประจักษ์ ในส่วนของการสร้าง นักเขียนหรือนวัตกรทางด้านภาษาไทยที่ส่งออกไปสู่เวทีการแข่งขันระดับชาตินะครับนี้เป็นจุดประสงค์หลักๆของโครงการนี้ซึ่งกิจกรรมค่ายแก้ววรรณกรรมที่เริ่มขึ้นตั้งแต่ปี 2561 นะครับได้ฝึกอบรมในเรื่องของการเขียนโครงฉันกาบกลอนนะครับปีแรกจะเป็นการเชิญ วิทยากรจากสโมสรยุวกวีสมาคมเทพศรีกวีศิลป์นะครับมาร่วมเป็นวิทยากรครั้งที่2นะครับเป็นกิจกรรมค่ายแก้ววรรณกรรมสองศัพท์สดับเสียงสืบสำเนียงวรรณศิลป์นะครับเป็นครั้งที่2ปี 2563 นะครับครั้งนั้นเป็นปีก่อนที่โควิดจะมานะครับก็ได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นในการอบรมในเรื่องของ ความสามารถในเรื่องของการอ่านทำนองเสนาะการขับเสภาแล้วก็การสวดโอเอวิหารรายในครั้งนั้นอาจารย์วัฒนบุญจับกับอาจารย์ดรเทวีบุญจับนะครับมาเป็นวิทยากร แล้วก็ครั้งที่3ปี 2565 นะครับ เป็นการอบรมในเรื่องของการเขียนบทร้อยกรองเหมือนกันนะครับจากสถาบันสุนทรภู่และครั้งนี้เป็นครั้งที่4นะครับปี 2566 วิทยากรจากสถาบันสุนทรภู่มาร่วมอบรมในครั้งนี้นะครับก็ปีนี้เป็นปีที่พิเศษนะครับถือว่าเป็นปีที่เราได้เชิญโรงเรียนเครือข่ายจากทั้งหมด 7 โรงเรียนมาร่วมในการอบรมครั้งนี้ด้วยเพื่อที่ว่าเราจะได้สร้างเครือข่ายในด้านวรรณกรรมนะครับในส่วนของที่เป็นโรงเรียนในเรื่องของการจัดประกวดแข่งขันหรือการจัดค่ายอะไรต่างๆเมื่อมีโรงเรียนที่มาเข้าร่วมแล้วก็จะได้มีเครือข่ายในการสร้างสรรค์วรรณกรรมให้กับเด็กๆต่อไปได้นะครับ คำว่าฉันทลักษณ์นี่น่าจะเป็นพื้นฐานหลักๆและเป็นหัวใจหลักๆของการแต่งคำประพันธ์ทุกประเภทเลยนะครับเพราะว่าคำว่าฉันทลักษณ์คือสิ่งที่ทุกคนจะต้องรู้ว่ารูปแบบคำประพันธ์ในแต่ละอย่างแต่งอย่างไร ฉันทะคือความพอใจลักษณะคือลักษณะของความพอใจกลอนก็มีฉันทลักษณ์นะครับฉันทลักษณ์สิ่งที่โดดเด่นในเรื่องของกลอนก็คือเรื่องของเสียงวรรณยุกต์ท้ายวรรคเป็นตัวหัวใจหลักๆเลยคือเสียงวรรณยุกต์ท้ายวรรคส่วนโคลงก็จะเป็นลักษณะของเอกโทนะครับฉันก็เป็นลักษณะของครุลหุกาบก็เป็นจำนวนคำในลักษณะนี้ก็จะเป็นหัวใจหลักของคำประพันธ์ทุกประเภทก็คือฉันทลักษณ์ ในส่วนของ ค่ายแก้ววรรณกรรมนะครับเราได้มีการอบรมในเรื่องของ การเขียนโคลง กาบกลอนนะครับแล้วก็จะมีการสอดแทรก เทคนิควิธีการโดยเฉพาะในเรื่องของเวทีที่จะไปประกวดนะครับ
อืม
ในการแข่งขันระดับต่างๆแล้วก็จะมีว่าไม่ใช่คุณเขียนเป็นอย่างเดียวคุณไม่ใช่คุณเขียนได้อย่างเดียวคุณจะต้องเขียนเป็นด้วยคำว่าเขียนเป็นคือจะต้องหนึ่งจะต้องแม่นฉันทลักษณ์และต้องนอกจากฉันทลักษณ์แล้วคุณจะต้องมีความแม่นในเรื่องของเนื้อหาด้วยนะครับแล้วก็แม่นในเรื่องของกวีโวหารแม่นในเรื่องของภาพพจน์ด้วยจะทำให้คำประพันธ์นั้นออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมซึ่งในปีนี้ก็ต้องขออนุญาตเอ่ยชื่อเทคนิควิธีการที่มาใช้กับ
อืม
ค่ายในครั้งนี้ถือว่าได้รับผลตอบรับอย่างดีก็คือเทคนิค4คู่พิฆาตของอาจารย์วิษณุพุ่มสว่างที่เป็นคนคิดค้นเทคนิค4คู่พิฆาตของการแต่งกลอนสุภาพให้โดนใจกรรมการให้มีวรรคทองอันนี้ก็เป็นลักษณะหนึ่งของการสร้างสรรค์ผลงานในเรื่องของด้านการเขียนกลอนประกวดนะครับ อย่างที่ทราบกันว่าเราจัดค่ายแก้ววรรณกรรมมาครั้งนี้เป็นครั้งที่4นะครับเรา3ครั้งที่ผ่านมาเรายังไม่ได้มีการจัดประกวดใดๆทั้งสิ้นเลยแต่ปีนี้เรามีเครือข่ายเข้ามาร่วมกิจกรรมด้วยแล้วก็ได้ปรึกษากับทางสถาบันสุนทรภู่ว่าเราอยากที่จะ ขยายกิจกรรมนี้ให้ไปสู่เวทีของการแข่งขันอาจจะเป็นเวทีเล็กๆในโรงเรียนละแวกใกล้เคียงโรงเรียนเครือข่ายที่มาร่วมกิจกรรมได้เข้าร่วมการประกวดซึ่งเราก็ได้คุยกับทาง อาจารย์ชมพรเพชรอนันต์กุลนะครับเป็นรองผู้อำนวยการสถาบันสุนทรภู่ท่านก็ให้ข้อเสนอแนะมาว่าปีนี้ ถ้าจะมีการจัดประกวดก็ควรที่จะแบ่งการประกวดออกเป็น2ระดับนะครับก็คือระดับมัธยมศึกษาและระดับประถมศึกษานะครับ ซึ่งก็เคาะวันมาแล้วนะครับวันที่ 19 มกราคม 2566 จะเป็นวันแข่งขันซึ่งวันที่ 19 ก็จะเป็นวันเปิดบ้านทวีทาด้วยจะมีนักเรียนหลายๆโรงเรียนเข้ามาร่วมกิจกรรมเปิดบ้านทวีทา Open House ในวันนั้นด้วยในการจัดประกวดในครั้งนั้นเป็นการประกวด กลอนสดนะครับประชันกลอนสดระดับมัธยมศึกษากำหนดให้แต่ง3กระทู้นะครับก็คือกลอนดอกสร้อย1กระทู้กลอน <coughs> สักวา1กระทู้แล้วก็กลอนสุภาพ1กระทู้นะครับส่วนระดับประถมศึกษากำหนดให้แต่ง กาบยานี11 1กระทู้ กลอน4 1กระทู้และกลอนสุภาพ1กระทู้รางวัลมีทั้งหมด5รางวัลนะครับทั้ง2ประเภทก็คือรางวัลชนะเลิศรองชนะเลิศแล้วก็รองชนะเลิศอันดับ1รองชนะเลิศอันดับ2แล้วก็ชมเชย2รางวัล รางวัลที่1ถึงรางวัลที่3เป็นโล่ รางวัลจากสถาบันสุนทรภู่และกองทุนนภาลัยสุวรรณธดาเพื่องานวรรณศิลป์ให้เกียรตินะครับมอบโล่รางวัล มาในครั้งนั้นด้วยนะครับ
เฉพาะกลุ่มของเราไหมครับหรือว่าโรงเรียนที่สนใจอยากจะขอเข้ามาประลองฝีมืออันนี้ได้ไหมหรือว่ายังไง
โรงเรียนที่สนใจสามารถเข้าร่วมแข่งขันได้ทั้งหมดเลยเราไม่จำกัดนะครับ
ติดต่อไปที่
สามารถติดต่อข้อมูลข่าวสารนะครับได้ที่ คุณครูนพรัตน์รัตนวิชัยโดยตรงหรือไปที่เพจ Facebook กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยโรงเรียนทวีธาภิเศกทักแชทข้อความไปได้เลยนะครับ ครั้งนี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีอย่างหนึ่งที่เรามีโรงเรียนเครือข่าย อนาคตข้างหน้านะครับถ้าผม ยังมีแรงมีกำลังที่จะทำเพราะว่ามีใจที่มุ่งมั่นในเรื่องของงานวรรณศิลป์อยู่แล้ววรรณกรรมอยู่แล้วนะครับก็อยากที่จะจัดต่อเป็นครั้งที่ 5 ครั้งที่ 5 อาจจะเชิญโรงเรียนเครือข่ายไม่จำเพาะแค่ในกรุงเทพอาจจะมีต่างจังหวัดมาร่วมกิจกรรมนี้ด้วยถ้ามีโอกาสก็จะ อยากจะทำต่อนะครับเป็นครั้งที่ 5 ครับผมครับก็ติดตามข้อมูลข่าวสารได้ตลอดที่กลุ่มเพจ Facebook นะครับกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยโรงเรียนทวีธาภิเศกครับผม
ครับขอให้โครงการแก้ววรรณกรรมครั้งต่อๆไปประสบความสำเร็จนะครับรวมทั้งการประชันกลอนสดด้วยขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณมากๆครับผมขอบคุณครับ